ลุงเขาบอกให้จอด
เขาบอกว่าเขามาไม่ทันมันจอดอยู่เนี้ย
ลุงไปเรียกพี่ไปเรียกลุงมา
คุณก็ไปเรียกเดี๋ยวคุณบอกให้คนลง พยานด้วย
แล้วพี่มีสิทธิ์ขูดเหรอ
งั้นขูดพี่กลับเอาไหม
เข้าใจไหม
ออกไม่ได้ก็รอ
โอ้โหตอแหลเอ้ยตอแหลการพูดอย่างเนี้ย
รอไม่ได้เลยเหรอชีวิตเนี้ย
โอ้ย
จะรีบไปไหน
คนจะไรอย่างมึงอะเห็นแก่ตัว
เนี่ยจากคำพูดอะใครจะอะไรกันแน่
มึงอะจะไรเห็นแก่ตัวจำไว้
ไปตามลุงมา
นะถามลุงดิ
ลุง ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้
ลุงบอกให้จอดหรือว่ามาไม่ทัน เหรอ
ลุงเขาบอกให้จอดนะ
โอ้จอดขวางทางก็
จะรีบไปไหนอะจะรีบไปไหนอะ
ขวางทางเข้าเลย
มึงอย่ายุ่งมึงอย่ายุ่ง
จะรีบไปไหนอะ มึงขู่รถกูอะ
เดี๋ยวรอตำรวจมาดีกว่า
ไม่รอมาให้ไปตามที่บ้าน
มึงจะรีบไปไหนอะไอ้เฮียนี่นะ เลขเฮียอะไรจง128กทมเนี่ย
ตามกูที่บ้าน คดีเก่ากูยังไม่หมดกูยังไม่ใช้เลย
โดนแน่ รีบไปตายไป
จะไรจอดรถขวางทางออกอ่ะ
มึงก็ไม่ได้ดีนักหรอกไอ้ควาย
ใครไม่ดีก่อนกัน
นี่ขวางทางออกอ่ะแล้วนี่ออกได้ไหมอ่ะ
บอกว่าลุงเขาบอกให้จอด
ได้เดี๋ยวเขาก็ไป
แล้วนี่ขวางทางออกเหรอ
ก็เดี๋ยวกูก็ไปไง
โอ้ย
เนี่ยก็ออกได้
ไปตายไปรีบไป อย่าที่รัก ออกไปได้อยากออกรีบออกไปได้ เหี้ย
มึงก็ด่ากูนะจำไว้นะ มึงด่ากูนะ
จำเพื่ออะไร
มึงมันน่าด่าอยู่แล้วแหละคนอย่างมึงอ่ะ
เออ
มึงไม่ใช่คนดีหรอกไม่ต้องกลัวหรอกว่าคนอื่นเขาจะด่าไม่ด่า
รอตำรวจดีกว่า
กูทำแบบนี้เยอะแยะไปแจ้งตำรวจเลยไป
สารเลว
กูไม่รอหรอก กูไม่เคยรอ
จ่ายกันเลย
ลุง
กูทำแบบนี้เยอะแยะ
อีกคนนึงอะบอกให้หนูจอดนะตรงเนี้ย
ยังไง
แล้วมันน่ะเอากุญแจขูดรถ เนี่ยดู ยาวเลยนะ
จอดตรงนี้ไม่ได้ขวางทางอะไรนี่
ไม่ได้ขวางทางด้วยนะ
ก็มันบอกมันออกไม่ได้
มันไปเล่นออกไม่ได้
ลุงอีกคนนึงอะ บอกให้จอดอะ มันคือใครเนี่ย
มัน ตำรวจเก่า
จอดรถขวางประตูนี่นะ
ขวางประตูอะไรนี่ออกไม่ได้
เขาบอกว่ามีคนบอกให้จอด
แล้วลุงอ่ะไม่มีสิทธิ์ไปขูดรถเขา
แล้วมันมีสิทธิ์จอดนี้ไหม
เอาแล้วคุณไปขูดรถเขาได้ยังไงอ่ะ
โอ้
ไอ้ลุงอ่ะผิด ลุงไปขูดรถเขาทำไมอ่ะ
มันก็ผิดกีดขวางจราจรอ่ะ
ไอ้แล้วมันไม่มีสิทธิ์ไปขูดรถเขา
ขูดคืนได้ไหมขอขูดคืนได้ไหม
ไปแจ้งความเลยเดี๋ยวว่า
ขูดคืนได้ไหม
เออไปแจ้งเลยตำรวจกูรออยู่แล้วรอที่บ้านอ่ะ
โอ้ยมึงอย่ามาแก้กะโหลกกะลาเลย
ไหนบอกดิบ้านอยู่ไหนตำรวจจะได้ตามถูก
บ้านอยู่ไหนกว่า
ไปหาเอาเอง
บ้านอยู่ไหน โห แม่งเดี๋ยวก็ตายแล้วไม่ต้องรีบมากหรอก
ระวังมันชน
เอาจะไปก็ใส่เกียร์เดินได้ควายช่วยถอยหลัง
แล้วโทรเรียกตำรวจตรงไหน
ก็เดี๋ยวไปแจ้งความที่โรงพัก ที่รักโทรดิ
โทรเรียกตำรวจ
มันไม่มาหรอกตำรวจอะ